โรงเรียนวัดโรงช้าง ธรรมกิตต์วิทยา บริหารงานโดย ผู้อำนวยการรมิดา บุญจันทร์ การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน เด็กในสถานศึกษามีพัฒนาการทางด้านร่างกายเหมาะสมกับวัย มีน้ำหนักและส่วนสูงตามวัย ด้านพัฒนาทางด้านอารมณ์และจิตใจก็เหมาะสมกับวัย มีความร่าเริงแจ่มใส มีความมั่นใจและกล้าแสดงออก สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ มีวินัยและความรับผิดชอบ เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาอย่างเหมาะสมกับวัย ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครอบคลุมทั้งการคิด การสังเกต การตั้งคำถาม และการแก้ปัญหา โดยครูมีบทบาทในการจัดประสบการณ์ที่กระตุ้นให้เด็กได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งของจริง ของเล่นเสริมพัฒนาการ และสื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย เด็กสามารถใช้ภาษาได้เหมาะสมกับวัย มีทักษะในการสื่อสารที่ชัดเจน กล้าแสดงออก มีความเข้าใจในบทสนทนา และสามารถถ่ายทอดความคิดหรือเรื่องราวได้อย่างมีลำดับ มีพัฒนาการทางภาษาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เด็กเรียนรู้การแสดงออกอย่างเหมาะสม มีน้ำใจ มีความรับผิดชอบ เด็กเรียนรู้การเป็นสมาชิกที่ดีของกลุ่ม มีความรับผิดชอบ เคารพสิทธิของผู้อื่น มีน้ำใจ และปฏิบัติตามกฎกติกาได้อย่างเหมาะสม เรียนรู้การแบ่งปัน การรอคอย การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รวมถึงการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งอย่างเหมาะสม การประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนสามารถอ่านออกและอ่านคล่องตามมาตรฐานการอ่านในแต่ละระดับชั้น รู้จักการวางแผน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี ตามหลักประชาธิปไตย กล้าแสดงออกและแสดงความคิดเห็น หรือวิพากษ์ได้อย่างสร้างสรรค์ รวมถึงสืบค้นข้อมูลหรือแสวงหาความรู้จากสื่อเทคโนโลยีได้ด้วยตนเอง อยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข มีคุณธรรม จริยธรรมที่เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยเน้นพัฒนาคุณธรรมผู้เรียนตามหลักสูตรโตไปไม่โกง เน้นให้ผู้เรียนมีวินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะ รวมทั้งมีระบบการแนะแนว และการดูแลสุขภาวะจิต นักเรียนสามารถวางแผนกำกับตัวเอง เพื่อเสาะหาความรู้ แสวงหาความรู้ และสืบเสาะสืบค้นข้อมูล ทดลอง และสร้างความรู้ด้วยตนเอง มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา สถานศึกษามีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการพัฒนาของสถานศึกษา นโยบายการปฏิรูปการศึกษา ความต้องการของชุมชน ท้องถิ่น และสอดคล้องกับแนวทางการปฏิรูปตามแผนการศึกษาชาติ มีแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี สอดคล้องกับการพัฒนาผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญตามมาตรฐานตำแหน่ง สถานศึกษามีรูปแบบการบริหารและการจัดการเชิงระบบ โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล และแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนให้คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าอบรมตามคุณวุฒิและความสนใจ คณะครูและบุคลากรมีการรายงานประเมินผลตนเอง ประเมินข้อตกลงในการพัฒนางานของข้าราชการครู และประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาที่เหมาะสม เป็นระบบและต่อเนื่อง มีกิจกรรมผลิตสื่อ นวัตกรรม โครงการ ดี แอล ที วี ลงไปในแผนงานบริหารวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาให้คณะครูนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้
รับลูกให้ตีเก่งไหมอ่ะกลุ่มสี่มาแล้ว
สภาพแวดล้อมของโรงเรียนมีความปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ อาคารเรียนครบทุกระดับชั้น ห้องเรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์ห้องเรียนคุณภาพ โรงอาหารและห้องน้ำของโรงเรียนมีความปลอดภัยและถูกสุขลักษณะ สถานศึกษา มีการจัดทำแผนป้องกันโรคที่จะเกิดขึ้นกับบุคลากรและนักเรียน ดำเนินการตามแผนป้องกันโรค รวมถึงการทำประกันชีวิตแก่ผู้บริหารคณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนทุกคน จัดทำและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ไขปัญหาผู้เรียน จัดให้มีกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน และการประเมิน เอส ดี คิว ติดตามประเมินผลสรุปรายงานกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ต่อผู้บังคับบัญชา สถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน ชุมชน และหน่วยงานท้องถิ่น เป็นแนวทางในการดำเนินงานหรือกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เพื่อช่วยให้เกิดความร่วมมือ ความเข้าใจ และเปิดโอกาสให้ชุมชน ท้องถิ่น หน่วยงานหรือองค์กรต่างๆในท้องถิ่น เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้
เนี่ยเรายังเห็นว่าไอ้น้ำมันเกาะเกาะเกาะเต็มเลยมันยัง
สถานศึกษาออกแบบหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามบริบทสถานศึกษาและท้องถิ่น โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง มีเป้าหมายพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ สมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่หลากหลาย มีระบบสารสนเทศ เพื่อติดตามวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนรายบุคคล และให้ข้อมูลป้อนกลับ เพื่อให้นักเรียนพัฒนาตนเอง และนำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลในการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล จุดเด่น นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมวัย มีสมรรถนะด้านต่างๆ ตามหลักสูตรสถานศึกษา มีคุณธรรม จริยธรรม ตามคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษา สถานศึกษามีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ดำเนินการโดยมีแผนปฏิบัติการประจำปี มีการบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาล มีการจัดการศึกษาที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีเข้าช่วยในการจัดการเรียนรู้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา อาคารสถานที่สะอาดปลอดภัยถูกคุณลักษณะ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งแนวทางการป้องกันภัยพิบัติและโรคต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรและชุมชน เพื่อร่วมมือในการพัฒนาผู้เรียน จุดที่ควรพัฒนา ผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ยังต้องเร่งพัฒนาด้านการนำเสนอ การอภิปราย และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสมเหตุสมผล และต้องพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาตามสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม